วัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปส่งผานขุดมันของ DCK กันนะครับผมครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ขุดมัน DCK รุ่นปรับเลื่อนได้นะครับ เป็นตัวเล็กโครงเล็กปรับเลื่อนได้ใบ22ครับผม ตอนนี้ของที่หน้าร้านเราก็ มี พอประมาณนะผมครับ มีพร้อมเสิร์ฟครับตอนนี้ ตัวนี้จะเป็นขุดมันตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ราคา 14,500ครับผม ตัวนี้ ใบ24เหลือ2ตัวแล้วก็โครงเล็กปรับเลื่อนได้ก็เหลืออีก2ตัวครับผม ครับส่วนตัวนี้จะเป็นโครงเล็กปรับเลื่อนไม่ได้ครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้น 10,500 บาท ครับเดี๋ยวเรา เดินทางไปส่งกันเลยครับ ครับแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับประมาณ10กว่าโลนะครับ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับผมครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครึ้มๆฝนตกปล่อยๆทั้งวันครับวันนี้ บรรยากาศน่านอนครับวันนี้ ครับ แดดจะออกฝนจะตกเราก็จัดส่งให้เหมือนเดิมครับผม มันอยู่ประสาทครับขอแค่ลูกค้าสั่ง ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันบรรยากาศตอนถึงบ้านลูกค้าเลยครับ ครับตอนนี้ก็ ถึง เป็นไร่เป็นนาของบ้านลูกค้าแล้วครับผมครับอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณ10 กิโลครับผมครับนี่ มาจัดส่งให้เหมือนเดิมครับผม แล้วคิดค่าจัดส่งเพิ่มครับ โอเคครับมาถึงเรียบร้อยนี่ครับเป็นผานตัวเก่าของลูกค้านะครับที่เคยซื้อไปจากเราเป็นผาน ยกร่อง DCK ครับวันนี้เราก็จะมาส่งผานขุดมัน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ไม่ยันครับ <laughs> อารมณ์ของไหนครับพี่ ครับผมครับ อันนี้ใส่ดีป่ะพี่เอาไปใส่เหรอ อันนี้ไม่ใส่ดีป่ะพานตัวนี้ ครับผมครับ เดี๋ยวลองดู นะครับ จัดส่งติดตั้งเรียบร้อยครับผมตัวนี้ เป็นแบบ22โครงเล็กปรับเลื่อนได้ครับ ใส่50แรง นะครับตัวนี้จะเป็นผานตัวเดิมที่ลูกค้าสั่งมาครับตัวนี้ก็จะเป็นผานยกร่อง DCK ครับลูกค้าก็ไปใช้งาน ใช้ดีครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะสำหรับการใช้งานผานนะพี่ พี่เป็นไงสำหรับการใช้งานผานใช้ดีป่ะพี่
ดีครับ
ครับเป็นคงทนนะพี่เนาะผานครับ
ครับผม
ลูกปืนยังกับลูกปืนใหญ่ครับตัวนี้ทนครับรับประกัน6 เดือนจากโรงงานนะครับเนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับผมครับ นะครับเป็น คำยืนยันสำหรับลูกค้านะครับผมครับ ครับนี่ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเป็นผานยกร่อง DCK ครับตัวนี้ครับ โอเคครับผม ครับ วันนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ครับผมครับบอกลาลูกค้าเสร็จแล้วก็ จะเดินทางกลับกันนะครับนี่ครับ แพ็คคู่เลยครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมาครับแพ็คคู่ ทั้งขุดมันทั้งยกล่อง ครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่ไว้ใจและเชื่อใจสินค้าทางเราครับ เดินทางกลับกันครับผม ครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้นะครับผมครับเรามีหน้าร้านจริงครับจัดส่งจริง ครับผม ร้านตั้งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านใดอยากมาดูตัวจริงก็เชิญมาดูได้นะครับผมครับ สินค้าทางร้านเราก็จัดส่งแบบนี้ทุกวันครับ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองแล้วก็รถแทรกเตอร์มือสองครับไม่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้าและรุ่นอื่นๆนะครับก็มีให้เลือกให้ชมกันนะครับผมครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เดินทางกลับกันมาเลยครับ